สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมาบอกเทคนิควิธีการบางอย่างที่ผมค้นพบระหว่างการทำสวนต้นบอนสีนะครับ นั่นก็คือว่าเวลาที่เราผ่าขยายพันธุ์หัวต้นบอนสีเราเนี่ย แต่ละชิ้นที่เราผ่าเนี่ยจะมีอัตราการงอกการโตการออกราก แล้วก็การแทงใบเนี่ยไม่เท่ากัน ถ้าชิ้นไหนที่แข็งแรงมีองค์ประกอบครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยเขาก็จะโตออกราก แล้วก็แทงใบออกก่อนชิ้นอื่นๆ และชิ้นที่เหลือเนี่ยก็จะทยอยตามกันมานะครับ แล้วถ้ามันทิ้งเวลานานมากแล้วประมาณสามเดือนสี่เดือนแล้วยังไม่งอกสักทีนึงเนี่ยถ้าเราบีบชิ้นบอนชิ้นนั้นเนี่ยมันไม่เละไม่ไม่เหลวไม่เหนียวเนี่ย แสดงว่ามันยังสามารถที่จะเติบโตได้อยู่เพียงแต่จะใช้เวลานานกว่าปกตินะครับเราอย่าเพิ่งทิ้งอ่าวันนี้นะฮะจะมาบอกว่าชิ้นบอนที่เราผ่าเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งให้นำมากองกองรวมกันไว้ก่อนแล้วก็รดน้ำ แล้วแล้วใช้ระยะเวลาสักหน่อยหนึ่งเนี่ยชิ้นบอนชิ้นนั้นน่าจะค่อยๆโตผมใช้วิธีนี้นะฮะได้ชิ้นบอนที่เขาเรียกว่างอกอ่าแล้วก็ลงกระถางหลายชิ้นแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวไปดูกันไปพาไปพาทำพร้อมๆกันเลยครับอันนี้คือบอนสีเรานะฮะที่เราผ่าหัวแล้วก็เพาะไว้ อันนี้ชื่อมีสุขนะครับผ่าได้ยี่สิบชิ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกตุลาหกสี่นะฮะเพื่อนเขาเนี่ยพากันโตแล้วก็ทยอยแบ่งขายไปแล้วเกือบสิบต้นนะฮะแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยเขาไม่โตละ เห็นไหมสังเกตไหมว่าจะเป็นชิ้นบอนที่ไม่โตแล้วเพราะว่าส่วนที่โตเนี่ย เรา แบ่งขายไปแล้วนะฮะนี่นี่คือชิ้นบอนนะฮะ ผมก็จะนำมากอง เราสามารถเทก็ได้นะฮะเพราะมันเหลือแค่กี่ชิ้นเองเนี่ยหนึ่ง สองสาม สี่ห้าห้าชิ้นเอง มันห้าชิ้นเองนะฮะเราก็เทเลยครับแบบนี้เลย อ่ะเทอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ กบไว้พยายามเกลี่ย เกลี่ยดินอย่างนี้นะฮะเกลี่ยไอ้ขุยมะพร้าวเราหรือว่าวัสดุชำนะฮะขุยมะพร้าวนี่จะดีที่สุดเลย แล้วก็กบชิ้นบอนเราไว้ แบบนี้นะฮะผมก็ทำอย่างนี้เลย ใต้ร่มไม้หรือว่าร่มสแลนเรา แล้วก็รดน้ำวันละครั้งหรือไม่ต้องรดก็ได้นะฮะอันนี้อันนี้เป็น เป็นกองชิ้นบอนทั้งหมดเลยที่ไม่งอกนะฮะเวลารดเนี่ย เวลารดรดน้ำเนี่ยไอ้เศษพวกนี้มันกระเด็นกระดอนออกไปชิ้นบอนเราก็จะโผล่นะฮะทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูบ่อยๆเนี่ยเราเห็นว่าชิ้นบอนบางชิ้นเนี่ยเริ่มงอกอ่ะอย่างชิ้นนี้ชิ้นนี้เห็นไหมฮะ อ่ะอย่าซูมมาดูใกล้ๆอ่ะชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะนี่นี่นี่จับขึ้นมาดู เนี่ย ชิ้นนี้ก็เห็นไหมฮะ ก็เป็นชิ้นบอนแล้วก็เริ่มมี มีรากยังเอ่ยอ่ะเริ่มมีรากมาหน่อยนึง นะแล้วก็มีเริ่มมีใบโผล่มาถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราสามารถนำไปปลูกได้เลย แบบนี้นะเรานำไปปลูกได้เลยครับ ถือว่ามีครบองค์ประกอบแล้วล่ะ แต่ข้อเสียคือเราจะไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับ ส่วนกล่องเราก็แกะ อันนี้ออกครับผม ชื่อออกที่เราทำการแปะสติกเกอร์ไว้ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะฮะ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำกลับมาใช้อีกปีหน้าฟ้าใหม่ เราเราไม่ต้องทิ้งนะฮะกล่องเนี้ย เมื่อเราเจอชิ้นบอนผ่าที่เริ่มมีราก แล้วก็มีใบเริ่มโผล่ขึ้นมา แล้วก็นำมาปลูกเลยครับ นำปลูกเลยก็คือใส่กระถางปกติ แล้วก็ใช้ดินใบก้ามปูปกติครับ แบบนี้เลย เนี่ยเรียบร้อยแล้ว แต่เรายังไม่รู้ชื่อเราก็ไม่ต้องปักชื่อครับ รอให้เขาโตแล้วก็โผล่ใบมาหน่อยนึง เราถึงจะปักชื่อ จากนั้นเราก็นำต้นบอนสีเราเนี่ยมาวางมาเลี้ยงในตู้อบพลาสติกแบบนี้ แล้วก็รอเขาโตนะฮะ ไอ้พวกนี้ก็เริ่มโตกันละ หลายๆต้นที่เราเลี้ยงก็ทยอยโตเรื่อยๆ เดี๋ยวพอเขาโตสักหน่อยเนี่ยเราก็จะรู้ว่าชื่ออะไร โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะฮะ ชิ้นบอนสีที่เราผ่าแล้วก็ขยายพันธุ์เนี่ย ถ้ายังไม่งอกเนี่ยเราอย่าเพิ่งทิ้ง ให้นำมากองกองรวมกันไว้ใต้ร่มไม้ ใต้สแลน หรือว่าที่ต่างๆ จัดให้เป็นระเบียบแล้วก็รดน้ำ ใช้เวลาสักหน่อย เดี๋ยวเขาจะออกรากแล้วก็แทงใบนะฮะ ถ้าชิ้นไหนที่อ่อนแอเนี่ย เดี๋ยวจะเจออากาศเจออะไรก็ทำให้เขาเน่าเสียแล้วก็ขึ้นราไป แต่ถ้าชิ้นไหนที่แข็งแรงเนี่ยเขาก็จะต่อสู้กับเชื้อโรค ต่อสู้กับสภาพอากาศ แล้วเขาก็จะขยายพันธุ์แล้วก็เติบโตต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับ สวัสดีครับ